กราบสวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมกับเสือแล้วก็รายการเสือโชว์รวยครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กับบาคาร่านะครับที่ค่ายเซ็กซี่นะครับเป็นค่ายที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเล่นแล้วก็เล่นบ่อย มากๆเลยนะครับค่ายนี้อ่ะใคร
Banker has two.
ที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวแล้วก็เทคนิคต่างๆให้ชมกันนะครับก็
Player has eight. Player wins.
ขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับคน ที่กดติดตามแล้ว
Start betting.
ก็กดไลค์ให้
Good luck to you, honey.
ผมนะครับโอเคนะครับในช่วงนี้ผมมาที่ บาคาร่านะครับพกทุนพกทุน มาที่ห้าพัน
Ten seconds left.
บาทนะท่านผู้ชมนะฮะ
You have to bet faster.
มาดูกันว่าวันนี้ผมจะสามารถทำกำไรได้ถึงเป้าหมายไหมนะครับวันนี้ตั้งกำไรไว้ที่ ห้าพันละกันนะครับทำยอด ครบหนึ่งหมื่น
No more bets.
ก็เตรียมถอนนะฮะโอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหมท่านผู้ชมนะครับเหมือนจะง่ายนะครับถ้าว่าง่ายไหมก็ไม่นะฮะถ้าจะว่ายากไหมก็ไม่เชิงนะท่านผู้ชมนะฮะก็ไม่เชิงนะครับต้องอาศัยการ ศึกษานะครับแล้ว ก
Banker has nine.
็ เขาเรียก ว่าเรียนรู้นะครับ
Player has four. Banker wins.
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแหล่งต่างๆรวมไปถึงเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาถ่ายทอดให้ชมกันว่าสไตล์การ เล่นของผมเล่น
Start betting and win big.
ประมาณไหนนะครับวิธีการคิด วิธีการวางเงินเดิมพันนะครับประมาณไหนเดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับอ่านะ โอเคนะครับ
Ten seconds left.
รวมไปถึง ใครที่กำลังต้องการนะครับเว็บน่าเล่นนะครับที่ไม่โกงนะครับในเรื่องของการฝากเข้านะครับฝากเครดิตเข้าหรือว่าถอนเครดิตออกไม่โกง
Chances wait for no one.
นะฮะ
No more bets.
ฝากเข้าถอนออกเร็วทันใจนะครับรวมไปถึงมีโปรโมชั่นตลอดทั้งปีนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการเข้าเล่นไว้ให้นะครับแล้วก็สามารถไปรับได้นะครับช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นใหม่ท่านผู้ชมก็ไม่ใหม่นะก็ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็
Banker has six.
มีให้ตลอดเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโปรโมชั่น
Player has nine. Player wins.
ฝากสามร้อยรับสี่ร้อยนะครับอันนี้สำหรับโปรโมชั่นใหม่นะครับรวมไปถึงโปรโม ชั่นของ
Start betting. Honey, if you win, please buy me a drink.
การ ทำโปรโมชั่น โปรสะสมนะครับโปรสะสมก็คือฝากเล่นปกตินะครับครบสามวันห้าวันเจ็ดวันก็รับเครดิตฟรีๆไป เลยนะครับประมาณนี้
In ten seconds, a big win will be yours.
นะครับรวมไปถึงมีโปรทางด้านของอะไรวะ ที่ผมเห็นเห็นมานะที่ผมไปดูมาที่เขาส่งให้ผมดูนะครับมีโปรทางด้านของการแทงผิดนะครับใคร ที่ชอบแทงว่าวนะครับก็มีให้นะครับประมาณ
No more bets.
ห้าไม้ถึงเจ็ดไม้นะครับก็ได้เป็นพันเลยนะถ้าหากแทงผิดเยอะๆนะฮะโอ้โหเป็นโปรปลอบใจนะ <laughs> โปรปลอบใจนะครับโอเคนะฮะเรามาดูเขากันต่อนะฮะพูดมากนะฮะพูดมากจนไม่ได้เล่นเลยทีเดียวนะฮะเอาจริงแล้วเนี่ยผมก็กำลังดูๆอยู่นะครับห้องเนี้ย
Banker has five.
มีมังกรอยู่สอง แถวอืมมีมังกรอยู่สองตัว
Player has six. Player wins.
แถวหนึ่งได้ประมาณห้าตัวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลงไม้นี่แหละนะฮะไม้นี้นะครับที่ทางการ
Start betting. The goddess of fortune is with you.
อ่าเขา ไพ่ เนี่ยผมดูทางด้านของเขานี้นะเดี๋ยวผมวงกลมไว้ให้ดูนะฮะ มันมันน่าจะ
Ten seconds before the time to become rich.
banker นะ เอาจริงนะครับมันน่าจะ banker เพราะว่าดูจากเปอร์เซ็นต์ของ เฉพาะส่วนนี้แล้วนะฮะ แบงเอ่อ player มาแค่สองนะครับมาไม่เกินสามมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะตัดแล้วไป
No more bets.
banker นะฮะในไม้นี้นะครับในความคิดผมนะฮะไม้แรกนี่ประเดิมไปเลยนะครับ banker อะไรเอ่ยป๊อกแปด โอเคนะครับได้มาที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ เพราะว่าเขาหักให้ค่าคอมเรานะ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมอยากต้องการที่จะได้ สี่พัน เต็มๆนะครับ ก็กดไปที่ no com นะครับ ท่านจะไม่ได้ค่าคอม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าท่านจะได้เงินเต็ม แต่ในที่นี้นะฮะ ถ้าหากท่านบังเอิญชนะแล้ว banker ได้ หก แต้ม อันนี้มันจะมีกรณียกเว้นนะครับ ท่านจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่จะได้มานะฮะ ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้ให้ให้ไปเถอะนะฮะ เพราะเพราะยังไงแล้วค่าคอมก็เข้าเราอยู่ดีนะครับ โอเคไหมนี่ไม่ชัวร์เลยท่านผู้ชม เอาลองไป player ซิสัก สองพัน นะฮะ เหมือนจะตัดอยู่นะ เหมือนจะตัดนะ จะมาสอง สองตัดสลับหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจ เอาลงไปก่อนนะครับ ผม โอ้โห ผมแต้มต่ำเขาป๊อกเก้าโอ้ย sad sad เลยนะฮะ เหมือน Golden Line เมื่อกี้เขาเชียร์นะฮะ ผมก็เลยเชื่อนะฮะ แต่ผมยังไม่ดูเขาจริงๆเลยนะฮะ โอ้โห นี่แหละครับท่านผู้ชม บางทีเราต้องดูภาพรวมนะฮะ มาดู Golden Line มากก็ไม่ดีนะครับ มาดูทางด้านของเอ้ยมาดูมาดูทางด้านของเข้ามาเขาไพ่หมาเก๊ามากก็ไม่ดี ไม่ใช่ Golden Line นะเขาไพ่หมาเก๊ามากก็ไม่ดีนะฮะ มันต้องดูหลายๆอย่างรวมๆกันนะครับ ดูจากสถิติหลายๆอย่างรวมกันนะฮะ เมื่อกี้ผมเสียนะครับ อ่าไม้นี้น่าตัดนะฮะ ไม้นี้น่าตัดนะครับ เรามาดูไม้นี้กันนะครับ ถ้าหากไม้นี้ต่อ banker มันมีโอกาสที่จะมามังกรนะครับ แต่ถ้าตัดก็คือจบเลยนะฮะ แต่ผมว่ามันตัดนะฮะ ผมว่ามันตัดโอเคป๊อกแปด เรียบร้อยนะครับ มังกรตัวที่สามไม่น่าจะมานะครับในช่วงนี้ นะฮะแต่ว่าถ้าหากมันมาสามเมื่อไหร่นี่ผมว่าน่าจะต่อยาวสักประมาณ สองถึงสาม ไม้นะครับ น่าจะมามังกรอีกตัวหนึ่งนะฮะ เพราะว่าในห้องนี้มีมังกรแล้วสองตัวสองแถวนะฮะ โอเคไพ่ต่อไปนะครับ ไพ่ต่อไปนี้นะฮะโอ้ตอนนี้ผมทำได้ หกพันเก้าร้อย นะฮะไพ่ต่อไปนี้น่าเล่น player นะน่าเล่น player นะฮะเหมือนจะมาสองตัดท่านผู้ชมเหมือนจะมาสองตัดนะครับเขาไพ่เปลี่ยนแล้วตอนนี้ตอนนี้เขาไพ่เปลี่ยนแล้วนะครับ อิงเขาไพ่เดิมไม่ได้นะครับอย่าไปอิงเขาไพ่เดิมนานท่านผู้ชมบางคนนี่ตกม้าตายเพราะว่าอิงเขาไพ่เดิมนานๆนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนรูปแบบเขาไพ่ได้ตลอดเวลานะฮะอย่าอิงเขาไพ่เดิมนานนะฮะมันเพี้ยนได้นะฮะ ผมได้ห้าแต้มนะฮะเขาบอดครับ ผมได้ สี่พัน ครับ โอเคนะครับตอนนี้ขาดประมาณพันกว่าบาทนะครับครบ หมื่น ได้กำไร ห้าพัน วันนี้นะครับเหลือไม้สุดท้ายนี้โอ้โหสวยมากนะครับ ไม้สุดท้ายนี้สวยมากนะครับท่านจะลงอะไรอ่ะ อ่าท่านจะลงอะไรนะครับถ้าไม่ใช่ banker นะจริงๆไม่ใช่ banker นะครับท่านจะลงอะไรถ้าไม่ใช่ banker นะครับมันต้อง banker เท่านั้นนะครับ player มาไม่เกินสองนะครับถ้ามาเกินนี่คือมันอาจจะมามังกรอีกตัวนะครับแต่ว่าดูสถิติโดยรวมแล้ว player มาหนึ่งและถึงถึงสองตัวไม่เกินสองตัวนะเพราะฉะนั้นไม้นี้น่าตัดนะครับเปิดมาแปดนะฮะ เปิดมาแปดนะครับ โอเคนะครับป๊อกแปดสบายๆนะฮะ เรียบร้อยนะครับได้มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ หักทุน ห้าพัน บาทนะครับกำไรก็ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้ปรบมือให้ผมหน่อยครับ
Start betting. Honey, if you win, please buy me a drink.
โอเคนะครับ มีประมาณนี้นะครับ วิธีการทำกำไรนะครับ
In ten seconds, luck is by your side.
การเล่นนะครับเล่นไม่นานนะครับ โดยปกติผมจะเล่นไม่นานนะครับ ถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช่วันที่ผมใช้สูตรการเดินเงินนะครับ จะเล่นไม่นานเลยนะครับ จะพยายาม
No more bets.
ปิดเกมให้เร็วที่สุดนะครับ ดูเขาไพ่ให้กระจ่างนะครับ แล้วก็ลงนะครับ พอได้ถึงเป้าแล้ว คนที่จะพอก็พอนะครับ เดี๋ยวเขามันเพี้ยน เดี๋ยวมันจะพาเราดิ่งลงนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการตั้งกำไรนะครับ ตั้งกำไรที่มันไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ให้มันพอดิบพองามนะครับ ผมตั้งวันนี้ผมพกมาที่ ห้าพัน ผมก็ตั้งทุนไว้ที่ ห้า
Banker has one.
อ่าตั้งกำไรไว้ที่ ห้าพัน ก็
Player has seven.
ควรที่จะพอประมาณนี้นะครับ ได้กำไร
Player wins.
ห้าพัน ต่อวัน หรือว่า สองพัน หรือว่า สามพัน หรือว่า หนึ่งพัน ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ปิดคลิป สวยๆในการเล่นวันนี้นะครับใครที่สนอก
Start betting. The goddess of fortune is with you.
สนใจในการเข้ามาเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการเข้าเล่นไว้ให้นะครับ มีโปรโมชั่นมากมายเลย ไม่ว่าจะ เป็นโปรโมชั่นฝากสาม
Ten seconds left.
รับสี่ร้อย
Chances wait for no one.
นะครับ โปรโมชั่นสมาชิกใหม่นะครับ รวมไปถึงโปรโมชั่นของอาการแทงเสียนะครับ มีรางวัลปลอบใจให้นะครับ ห้าไม้ติด เจ็ดไม้ติดนี่มีรางวัลปลอบใจให้แน่นอนนะครับ
No more bets.
รวมไปถึงโปรโมชั่นของการสะสมนะฮะ ฝาก สาม วันนะฮะ ฝากเล่น สาม วันก็รับไปเลยฟรีๆนะครับ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทอะไรประมาณนี้นะครับ มีให้เสมอสำหรับโปรโมชั่นในส่วนของเว็บนี้ครับ วันนี้จบการเล่นเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Banker has eight.
เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป
Player has three.
รีวิวเกม และก็บอกสูตรเทคนิคการเล่นนะครับ
Banker wins.
หรือว่ามาพาดูการเล่นของผมกันนะครับ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีครับ